โหลโหล test test เอาละครับก็สวัสดีนะครับพบกันกับผมรูบี้เช่นเคยกับรายการ Intro Gamer นะครับผมวันนี้ก็ลองมา cast เกมโทรศัพท์ดูบ้างนะว่า เกมมันจะเป็นยังไงนะ นี่ก็จะเป็นเกมเอ่อ เรียกอะไรวะ Fantasy War Tactics นะครับผมก็เป็นเกมโทรศัพท์นะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมโทรศัพท์ดูบ้างนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างทำคอมเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เกมนี้เป็นเกมแนววางแผนนะ เดี๋ยวเราลองกันที่ด่าน เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่ ใช่ปะวะ โหนี่ยาก ลองเล่นกันทักด่านอย่างเงี้ย นี่มันมี พี วี พี ด้วยฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พี วี พี เลยอ่ะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าหน้าจอ interface ของ พี วี พี นะครับผม เลือกคู่ต่อสู้นะ เดี๋ยว reset ใหม่นะนี่มันโหดเกินไป สู้ไม่ได้ อ่านี่ นี่กากหน่อย สู้ได้ โอเค มาแล้วนะครับ เนี่ยตัวเกมมันจะมีแบบสองฝั่งให้เลือกนะผม มีมีทุกตัวละครพวกนี้สามารถปลดหาปลดได้ในเกมเลยนะ นะ ตอนนี้เราฝั่งขวาเจอกับ โซเฟียนะผมสู้ได้ เกมเป็น น่าจะขึ้นสองได้เลยปรับขึ้นมาก็ น่าจะสมูทขึ้นนะ แต่คุณเจอเพื่อความรวดเร็วความรวดเร็ว ค่าสูงกว่าเขาเยอะเลยนะ ก็เลยค่าง่ายเนี่ย ติดตันนะผม โอ้โห โดนติดสตันหมดรอบนะครับ โอเค ชนะแล้วผม แต้มขึ้นแล้ว โอ้ย นี่ครับผม ตอนนี้อยู่อันดับที่ สองพัน ของเซิร์ฟเวอร์นะผม ติด top สองพัน นะ โอเคครับ ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะผม ก็ ส่วนระบบพวกระบบย่อมระบบย่อยนี่จะเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะสำหรับเกมนี้นะ เพราะว่ามันมีอะไรให้เล่นหลากหลายนะ ตัวละครนี่ก็มีเยอะนะ เยอะมากๆเลยด้วยนะ ซึ่งการจะปลดนะก็คือต้องการเก็บยีนนะพวกนี้นะ ที่สังเกตเห็นก็จะมียีนอะไรอย่างเงี้ย บางตัวก็จะมาแบบเดือนนี้มาครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็เอาเป็นว่าก็ฝากไว้เท่านี้กันนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ